ครับ วันนี้ก็จะมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะเป็นเรื่อง 50 ประโยคผิดบ่อยจาก IELTS Center น้องๆท่านไหนสนใจก็เข้าไปที่เว็บของ IELTS Center นะครับ วันนี้จะเอาอธิบายข้อที่ 11 ถึง 15 ต่อนะฮะเกี่ยวกับการเขียนครับ มาเริ่มกันเลยครับนะข้อที่ 11 she can to drive นะฮะ she ก็เป็นประธาน <coughs> can ก็เป็น verb นะครับ แล้วก็ to drive ก็เป็น verb เป็น verb ชน verb นะ she can to drive นะหล่อนสามารถขับรถได้นะครับ verb โดยทั่วไปก็จะมีเป็น verb ช่วยนะครับ กับ verb แท้นะกับ verb ing 57 verb ช่วยก็จะบวก verb ไม่ผันนะครับ verb แท้รักแท้ย่อมมีอุปสรรคก็จะคั่นด้วย verb ก็บวกด้วย to verb verb ing 57 ก็จะเป็น verb พิเศษนะครับ ก็จะตามด้วย verb ing นะครับ verb ช่วยก็พวกที่เราท่องนะฮะ can could shall should นะครับ will would นะ ought to may might must need used to dare นะพวกนี้ก็จะบวก verb ไม่ผันนะครับ ส่วน verb แท้นะก็คือเป็น want นะครับทั่วไป ต้องการอะไรฮะ want to eat นะ a durian want to eat durian นะต้องการจะกินทุเรียน want to eat rice ต้องการจะกินข้าวนะฮะ can นะ can ก็เป็นสูตรแรกนะครับ ก็เป็น verb ช่วยนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไม่ผัน she can to drive เพราะฉะนั้น to drive ผิดนะฮะก็ต้องเอา to ออกนะครับ ห้ามเป็นมี to นำนะฮะ verb ไม่ผันคืออะไรนะฮะ verb ไม่ผัน verb ทั่วไปก็จะมี 7 รูป verb ช่อง 1 verb ช่อง 2 verb ช่อง 3 verb เติม s es verb ไม่ผัน to verb นะฮะแล้วก็ verb ing verb ไม่ผันนะฮะอันนี้ verb ไม่ผันก็คือ verb ที่ห้ามผันเป็นช่อง 2 ห้ามผันเป็นช่อง 3 ห้ามเติม s es ห้ามเติม to ข้างหน้า ห้ามเติม ing หลัง เป็นรูปเดิม เพราะฉะนั้นก็ drive นะฮะน้องๆต้องเอา to ออกก็คือเป็นรูปเดิม ก็เป็น she can drive นะฮะหล่อนสามารถขับรถยนต์ได้นะต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 12 นะฮะ where I can find a bank บอกฉันจะหาธนาคารสักที่หนึ่งได้ที่ไหนนะก็คืออาจจะไปกดตังค์หรือจะไปฝากตังค์ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องของประโยคนะครับ ประโยคน้องๆก็ต้องจำจะมีอยู่สามแบบก็คือ yes no question WH question และ or question นะแต่โครงสร้างจะมีอยู่ 2 แบบนะก็คือขึ้นต้นด้วย verb ช่วย yes no question verb ช่วยก็คือพวก do does did can could shall should will would นะครับแล้วก็ตามด้วยประธานนะแล้วจะตามด้วย verb อีกตัวหนึ่งก็เป็น verb ไม่ผัน และโครงสร้างประโยคที่เหลือก็ลอกไปเหมือนเดิมนะส่วนอีกประโยคนึงก็คือเป็น WH question WH question ก็คือพวกที่ขึ้นต้น WH มี 15 ตัวนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเขียนนะอธิบายให้ละเอียดที ก็คือพวก who whom whose of whom what which which all all which where when why how that whether if เนี่ยพวกนี้จะมี 15 อันนั้นพวกนี้อันถ้าเจอ WH ก็จะมาไว้ข้างหน้าเลย และนอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ ลอกไปเหมือนเดิมนะก็เป็น WH นะ who whom whose บวก verb ช่วย do does did can could shall should แล้วก็บวกประธาน subject เป็นประธานนะแล้วก็บวก verb ไม่ผัน verb ผันก็ verb ก่อนแล้วนอกนั้นก็ลอกไปเหมือนเดิมนะทีนี้มาดูประโยค where นะก็เป็น WH แล้วก็ต้องตามด้วย verb ช่วย verb ช่วยไม่มีปรากฏ verb ช่วยมาอยู่นี้คือ can เพราะฉะนั้น where I can find the bank เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ can นะ can ทำไงครับก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้า ก็เป็น where can I find a bank บอกฉันจะหาธนาคารสักที่หนึ่งได้ที่ไหนนะสรุปก็คือเป็นรูปแบบนี้นะครับ Where นะ wh ตามด้วย verb ช่วยแล้วก็ประธานแล้วก็ verb อีกตัวหนึ่งเป็น verb ไม่ผันนะแล้วนอกนั้นก็ลอกไปเหมือนเดิม Where can I find a bank นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 13 I live in United States นะบอกว่าI ก็เป็นประธาน live ก็เป็น verb นะอันนี้ก็เป็น prep นะ prep ก็พวกเนี้ยนะฮะพวกบุพบทนะพวก at on in at on in to for from with without way up above about down below พวกนี้เป็น at นะฮะ preposition ต้องบวก noun นะฮะหรือจะบอกว่าเป็นกรรมก็ได้นะ object นะฮะบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกานะ United States นะเป็นก็เป็น noun ก็ได้นะหรือจะบอกว่าเป็นกรรมของ prep ก็ได้ ทีนี้พวกประเทศทั่วไปนะครับเขาถือว่าเป็น proper noun proper noun ก็คือนามชี้เฉพาะไม่ต้องเติม a an the แล้ว เช่นประเทศไทย Thailand ใช่ไหมไม่ต้องมามี a Thailand an Thailand the Thailand ไม่ต้องนะ ก็คือเป็นประเทศนี้แล้วแต่ว่าอเมริกานั้นเป็นรัฐนะครับ เกิดจาก 50 หรือ 52 รัฐเนี่ยมารวมกันเป็นประเทศ ก็เป็นลักษณะพิเศษนะฮะลักษณะพิเศษก็จะมีประมาณ 2-3 ประเทศนะที่ต้องใช้ the นะก็เป็น the United States นะ State ก็คือรัฐ of America อันนี้ก็เรียกย่อๆนะฮะอีกอันหนึงก็คือ the Philippines นะฮะ ฟิลิปปินส์ก็คือเกิดจากเกาะนะฮะ7,000 กว่าเกาะมาบวกกัน ก็เลยต้องเติม S นะฮะต่อไปก็คือ the Netherlands ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศดัตช์หรือฮอลแลนด์นะฮะก็เป็นลักษณะเฉพาะ BS นะ The United States the Philippines the Netherlands the Netherlands นะฮะก็เติม S นะอันนี้ก็เพราะฉะนั้น I live in ตกคำว่า the ไปครับ น้องๆก็เติมคำว่า the I live in the United States นะฮะฉันอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกา สรุปก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ preposition นะฮะซึ่งถ้าทั่วไปเป็น proper noun Thailand ก็ไม่ต้องมี แต่ United States เป็นข้อยกเว้นนะฮะต้องมี the นำหน้าด้วย I live in the United States เติม the เข้าไปด้วยครับ ต่อไปข้อ 14 นะฮะ When I will arrive เมื่อฉันมาถึง I will call you นะฉันก็จะโทรศัพท์หาคุณหรือเรียกหาคุณนะฮะอันนี้ก็เป็นประโยคทั่วไปนะฮะสังเกตไอ้นี้เป็น conjunction นะฮะก็จะเป็น conjunction ถูกไหมครับ ที่เคยอธิบายไปแล้ว บวกประโยคนะอันนี้ก็เป็น conjunction นะครับ แล้วก็บวกประโยค แล้วก็มีลูกน้ำบวกประโยคนะไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยน้องๆต้องจำไว้ก็จะมีเขาเรียกเป็น subordinate clause นะ clause ก็คือเป็น adverb ชนิดหนึ่ง ก็จะมีอยู่ 2 แบบ when นะก็เป็น adverb clause ชนิด adverb clause ชนิด time นะฮะต่อไปก็เป็น if clause นะเป็น adverb clause of conjunction นะเป็นชนิด conjunction นะพวกนี้ก็จะบวกกันบวกประโยคนะฮะแล้วไอ้ประโยคที่เป็น when กับ if เนี่ยพอบวกประโยคเสร็จนะฮะอีกประโยคอีกฝั่งหนึ่งมักจะชอบเติม will ครับนะแล้วก็จะบวกพวกที่ผ่าน เพราะฉะนั้นข้อนี้ when I will arrive นะเมื่อฉันมาถึง I will call you ฉันจะเรียกหาคุณ will ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ Will ต้องมีฝั่งเดียวนะห้ามมีสองฝั่ง เพราะฉะนั้นผิดตรงนี้ก็คือน้องๆต้องฆ่า will ทิ้งนะก็เป็น when I arrive I will call you สรุปก็คือเป็นประโยคที่เป็น subordinate clause นะชนิด when กับ if ที่นิยมมี will อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 15 I have been here นะ I ก็เป็นประธาน have been ก็เป็น verb here ก็เป็น adverb of place นะฮะ since ก็เป็น prep นะ prep ก็บวก noun บอกว่า I have been here since 3 months นะบอกฉันอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เมื่อ 3 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ since นะ since ก็เป็นที่ออกข้อสอบบ่อยก็เป็น since นะครับ since กับ during since กับ during นั้นจะบวกจุดเวลานะส่วน for นะ for แปลว่าเป็นระยะเวลา ก็จะบวกระยะเวลา ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วนะ3 เดือนแล้ว 3 months เพราะนั้นเป็นสูตรข้างล่างนะครับ since ผิดครับนะก็ต้องเป็น I have been here for นะเป็นระยะเวลา แก้จาก since เป็น for ครับนะบอกฉันได้อยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วนะ I have been here for 3 months นะฮะ since กับ during บวกจุดเวลานะฮะ since อะไร January during January ในช่วงเวลา January มกราตั้งแต่เวลามกรา for ต้องบวกระยะนะสรุปก็คือเป็นเรื่องของ preposition ในข้อนี้ต้องใช้ for บวกระยะเวลานะครับ อันนี้ก็ไปดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ